พลังแห่งสติ อาวุธสำคัญในการต่อสู้กับมัจจุราช ชีวิตของคนเราก็เหมือนการเดินทางที่ไม่มีวันหยุดพัก ยิ่งเดินทางไปไกลเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเข้าใกล้จุดหมายสำคัญที่ทุกคนต้องเผชิญในสักวันหนึ่ง นั่นคือ มหายุทธสงครามที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เป็นสงครามที่เราไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูภายนอก แต่ต้องต่อสู้กับมัจจุราชหรือความตายที่รออยู่ข้างหน้า สิ่งสำคัญที่สุดในการเผชิญหน้าครั้งนี้ คือการต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเอง และสิ่งเดียวที่จะช่วยให้เราชนะได้คือสติ สติไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนและสะสมด้วยการเจริญภาวนา การเจริญสติไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาทำสมาธิ แต่หมายถึงการรู้ตัวในทุกขณะ อยู่กับปัจจุบัน และไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปในอดีตหรืออนาคต หากเรามีสติ เราจะสามารถต่อสู้กับความทุกข์ ความกลัว และความไม่แน่นอนของชีวิตได้อย่างมั่นคง เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเผชิญกับมหายุทธสงครามนั้นจริงๆ เราจะพร้อมและเข้มแข็ง บุญกุศลคือพลังสะสมของนักเดินทาง บุญกุศลนั้นไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือผลลัพธ์จากการสะสมทานศีลและภาวนาบารมี เปรียบเสมือนเสบียงที่นักเดินทางเตรียมไว้เพื่อเดินทางไกลในชีวิตและหลังความตาย การทำทานคือการละวาง การปล่อยวางสิ่งที่ยึดติด ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติหรือความเห็นแก่ตัว การให้ไม่ใช่แค่การให้ทรัพย์ แต่ยังรวมถึงการให้โอกาสให้กำลังใจ หรือแม้แต่การให้อภัย การทำทานไม่ได้วัดกันที่ปริมาณ แต่ขึ้นอยู่กับเจตนา คนที่ให้ด้วยใจกว้างใหญ่ย่อมได้รับพลานิสงส์มากกว่า ส่วนคนที่ยังมีใจตระหนี่ การให้แม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจเป็นการปลดล็อกตัวเองจากความโลภ ทุกครั้งที่เราให้ เรากำลังลดความยึดติดในตัวตน และเพิ่มพื้นที่ให้ความสุขในจิตใจ ศีลคือเกราะป้องกันใจที่มีอยู่ในตัวเรา ศีลไม่ใช่สิ่งที่พระสงฆ์ให้เรารับ แต่ศีลคือคุณสมบัติพื้นฐานที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด เช่น ขาสอง แขนสอง และศีรษะหนึ่ง ที่เป็นตัวแทนของศีลห้า ศีลไม่ใช่สิ่งซับซ้อน แต่คือการละเว้นจากการทำผิด เช่น การฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ พูดปด หรือดื่มสุรา การรักษาศีลจึงไม่ใช่เรื่องของการรับศีลจากพระ แต่คือการตั้งใจละเว้นจากการกระทำที่เป็นโทษ ลองคิดดู หากเราฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เราก็คงไม่อยากให้ใครมาทำเช่นนั้นกับเรา หากเราไม่ลักทรัพย์ผู้อื่น ความไว้วางใจก็จะเกิดขึ้นในสังคม การพูดความจริงย่อมสร้างความเชื่อมั่น และการงดเว้นจากสุราย่อมช่วยให้เรามีสติครบถ้วน ศีลจึงไม่ใช่เพียงข้อปฏิบัติ แต่คือเครื่องมือที่ทำให้เรามีชีวิตที่สงบสุข ภาวนา การฝึกจิตเพื่อเผชิญโลกอย่างมั่นคง การภาวนาไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำในป่า หรือเฉพาะในสถานที่สงบเท่านั้น แต่เป็นการฝึกจิตใจให้รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเองในทุกขณะ เราสามารถภาวนาได้ในทุกการกระทำ ตั้งแต่ตื่นนอน เดินทาง หรือทำงาน การมีสติในทุกขณะทำให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต และเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เมื่อเรามีสติและปัญญาที่เกิดจากการภาวนา เราจะมองเห็นว่าความทุกข์หรืออุปสรรคต่างๆ ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องหลีกหนี แต่เป็นครูที่มอบบทเรียนอันมีค่าให้เรา เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง จิตใจของเราจะเข้มแข็งและสงบสุข เดินทางด้วยใจที่พร้อม ชีวิตนี้คือการเดินทางไกล และทุกคนมีเป้าหมายปลายทางที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเหมือนกัน คือความพร้อมในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามา การสะสมบุญกุศลผ่านทานศีลและภาวนา จึงเป็นเสบียงสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวผ่านความทุกข์และความไม่แน่นอนของชีวิตไปได้อย่างมั่นคง จงมีสติในทุกขณะ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และอย่าละเลยการฝึกภาวนา เพราะนี่คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราต่อสู้ในมหายุทธสงครามของชีวิตได้อย่างมีชัย และเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะพร้อมเผชิญทุกสิ่งด้วยใจที่กล้าแกร่ง และจิตใจที่สงบสุขอย่างแท้จริง ถอดความและเรียบเรียงจากคำสอนของหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ขณะพักอยู่ที่วัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพ.ศ. 2508 หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ ธรรมะ In Mind ขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ